หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันได้พบกับการทดสอบในการเรียนในระยะของ skill class กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ทุกคนจะต้องได้พบกับสถานการณ์ตัวจริง ที่จะมาในทุกรูปแบบทุกสถานการณ์กับเกมการแข่งขัน ซึ่งในแต่ละอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องๆทุกคนก็แม่นได้เจอกับภารกิจที่แตกต่างกันไป เริ่มต้นกันที่ภารกิจทำอิฐกับการถ่ายภาพนิ่งกับโซฟา โดยที่แต่ละทีมจะมีเวลาให้เพียงแต่ สิบ นาทีเท่านั้น
สิบ นาทีของการจับเวลากดดันที่สุดเลย
ธรรมดา รู้สึกว่ามันยังเบาๆอยู่สำหรับรายการนี้
โจทย์มันแค่บอกว่าโซฟาซื่อๆมันกว้างหลาย เป็นห่วงลูกๆหลายกว่า
และจะต้องได้รับความกดดันจากทางคณะกรรมการ ที่คอยวิจารณ์ตำหนิ และได้ยินเสียงอยู่ตลอดในเกมการแข่งขัน
อันนี้บ่ได้เลย
บ่ได้ บ่ได้ คือเราเมื่อย
อืม
คือเราแบบบ่ได้กินข้าวมาเมื่อเมื่อไอโต้เป็น
ตอนนี้เขาอิ่มแล้ว
เอาข้าวให้เรากิน
ถือว่าอาการหนักกันแล้วกัน
เซิงมันเป็นคำเว้าทีเฮ็ดให้แองเจิลเจ็บ
น้ำตังตัง
เพราะว่าไอ้ตัวเห็นแต่ว่าสาวเซ็กซี่แต่เฟอร์นิเจอร์แบบเป็นองค์ประกอบซื่อ
เออนั่นแล้ว
บ่แน่ใจว่าจะได้ดีบ่แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้ดีที่สุด
ขอแต่ว่าเอาเสน่ห์ของกระเจ้าออกมาได้
สายตา inner
ภูมิใจในความงามของกระเจ้าเอง
แม่น
แสดงมันออกมาแล้วมันจะมันก็จะเบิ่งมีเสน่ห์งามไปเอง
โพส
อันนี้คืออยู่คนละโลกเนาะ
แม่
คือคืออยู่คนละโลก
สามสามโลกเลย
เออ
มีแต่คนกลางนะที่แบบพอพอไปได้
แฟชั่นคอยบ่ห่วงงามจุนอย่าข่ามูจุน น้องจุนเซิงซ้อมมาดีหมดทุกอย่างการย่างงามหน้างาม แต่เวลาโพสต์ตัวจริงมาเห็นกล้อง ตื่นตกใจสติหาย why เป็นอย่าง
ก้นก้นอย่าลืมก้นลูกเดี๋ยวพอเบิ่ง
เอาก้นนะ
ก้นขึ้นลูกก้นขึ้นขาเบิ่งนี่ยับเข้าอีกนิดนึง
อยู่
ขาเบิ้งซ้ายลูกยับเข้าเหยียด
มันต้องมันต้องสอนจากจิตใต้สำนึกเขาเจ้าคุณนะ
เฮ็ดบ่ค่อยได้ดีปานใด แน่นอนว่าต้องมีทีมหนึ่งที่ต้องได้ถูกคัดออกไป
อัน
ข้างหลังมีอย่าลืมเขาลิ้นได้รถทุกอย่าง
นั้นก็ แบบลองลอยบ่สนใจ
อืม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 
สามคนนี้นี่ก็เจ้า
โอเค
พอไปไปน้ำกันได้อยู่แต่ว่า
มีพยายาม
ยังแต่ผู้ทั้งกลางทั้งเทิงหันเนาะ
เอาดีๆเอาท่าท่าเอามาเรื่อยๆที่จริงแล้วมื้อนี้ลูกๆของนุถาเฮ็ดได้ดีหมดทุกคนดีแบบเกินคาดซึ่งทุกคนตีโจทย์แตกหมดเลยสำหรับนุถา
เก็บค่าได้บ่อารมณ์
ตัวนี้ได้ตัวนี้คือตุ๊กตา
โอเค เพราะว่ามันโอเคมันจะเห็นกระโปรงอยู่ โอเค
แองเจลเบลกับแบบ train มาแบบบ่ให้ตัวเองไปอยู่หลังตังหลาย เพราะว่ามันจะบ่เห็นสรีระของเฮา
บอขาใหญ่โพดขาใหญ่โพด
เด้เด้เด้
เฮ็ดทางเมื่อกี้ได้แต่อย่าเอาเกิบไปใส่ตังเพิ่น
ตาลอย
ได้แต่เออ
อืม
ตัวนี้พอเป็นไปได้
อารมณ์อารมณ์มา อารมณ์มา
เราถ่ายแนวนี้ได้ แต่ว่าเวลาเราไปถ่ายรวมมันจะเป็นแบบว่าโตนอารมณ์กับหมู่เลย เพราะว่า
แล้วงง
เพราะว่าสไตล์ของเรามันจะออกเป็นเซ็กซี่แบบดุดัน
อย่าบังดอกไม้ลูกอย่าบังดอกไม้
เอา
โพดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอ้อมโตะอ้อมโตะอ้อมโตะไปหน่อยนึง
เออนี่นี่นี่เราเริ่มมาแล้วเห็นบ่เห็นบ่เราใส่กระโปรงขาวแล้วแล้วเรายิ้มนะฮะเห็นบ่นะฮะ
แม่น
เออ
อันนี้ก็พอได้
ถ้าสมมติกระเจ้าคัดเขาออกกระเจ้าต้องเสียใจเขามีดีเยอะ
หรือบ่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่จะต้องใช้ความมั่นใจ ความกล้า และต้องต่อสู้กับสุดลาตียาว และเกิบส้นสูง ที่ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำของน้องๆ ในการโพสต์ท่าถ่ายภาพนิ่งกับนางห้านและคันได
เอาแพลง เอาแพลงบ่งามเลย เอาไหมเอาไหมอ่ะหนึ่งสองสามหน้าหน้าอย่าอย่าเชิดไหลเด้อหน้าอย่าเชิดไหลเด้ออ่ะอุ้ยงามหนึ่งสองโอ้ยเลิศงามลูกยืดยืดยืดออกยืดออก อารมณ์อย่าอย่าแข็งไหลเด้อตาอย่าแข็งไหลเด้อ
อารมณ์ลูกอารมณ์เดียวกันไปหนึ่งสองสามแอนแอลหักลูกหักหักเออขันยักปีนนะโอ้มันแข็งโอ้นนน้องอย่างแบบใส่ส้นสูง จะให้ไปนั่งอยู่ขั้นไดสูงๆแบบนี้ บางเทื่อน้องแบบตกหรือว่าอีหยังมาเขาก็ห่วงความปลอดภัยของน้อง
ต้องปีนโดยใส่ส้นสูงประมาณสูงกว่านี้แบบเขายังยื้อแล้วใส่ส้นสูงแล้วมันก็ยังบ่มันก็แบบยังยางเหยียบอ่ะแล้วยังให้เขาปีนอีกอ่ะสิโหดไปใส่
หนึ่งสองสามซบเขาหน่อยหนึ่งเอาหน้าลงหน่อยหนึ่งเอาหน้าลงหน่อยหนึ่งโอเคเอาซบลงหน่อยหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสามโอเคบอบอบอได้บอได้เออมุมข้างดีกว่ามุมข้างดีกว่าหนึ่งสองสามเปิดกล้องหนึ่งสองสามลูกได้บอได้บอยังบ่ work นะยังบ่อยู่อ่ะเข้าไปในลูกเข้าไปในเฮ้ยอยากได้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นตั้งสติสติสติขาเหยียบรถด้วยเหยียบนั่งมั่นใจรถให้ professional ที่สุดขาเอาอีกขาเอาอีกขาขาให้มีความมั่นใจแน่ให้รู้สึกมั่นใจแน่เอาได้ปะจังหวะเบิ้งไหนเบิ้งไหนถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนให้ได้ก่อนช็อตหนึ่งอ่ะโอ้ถ่ายให้ได้
ทุกคนมีเวลาเพียงแต่สอง
โอ้ยลูกมาเจ็บอีกตอนนี้ลูกโอ้ยทีมงานนี่จังไหนโอ้ยแค่สั่นลงมาลงมาลงมาลงได้ปะ
และแล้วเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อน้องน้ำเพิง ลูกทีมของแองเจิลนุธาเกิดเป็นตะคริวในระยะของการถ่ายทำ
ถ้านุถาบบอกน้อง ให้ขึ้นไป น้องน้องก็คือซิบเจ็บแบบนี้
บ่ไหว สีหน้าอารมณ์ไปหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นเจ็บอีหลีเลย
แต่ด้วยความสปิริตของแองเจิลนุธาเมื่อน้องน้ำเพิงเริ่มอาการดีขึ้นแด่ก็กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อเพื่อทำการแข่งขันต่อให้จบ
มั่นใจสติทุกคนหนึ่งสองเพิ่มเพิ่มแอลข้ามมือยาสุปอยู่ละอ่ะหนึ่งสองสามขาอย่าเดซิมูลุกตั้งตั้งให้เนื้อมั่นใจบ่ต้องงะ
สองหนึ่งหมดเวลา
และอีกหนึ่งภารกิจที่ถือได้ว่าเป็นการท้าทายความสามารถผู้เข้าแข่งขัน นั่นก็คือการถ่ายภาพแบบ Color Span ด้วยการสาดสีใส่ร่างกาย โดยที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องควบคุมสติและสมาธิของตัวเองในการโพสต์ในการแสดงสีหน้าให้ออกมาดีที่สุด เพื่อเฮ็ดให้ได้ภาพที่งามและก็สมบูรณ์แบบที่สุด
อันนี้ก็เป็นอันความท้าทายอันหนึงสำหรับการพัฒนาฝีมือของน้องๆ เพราะว่าการที่จะเฮ็ดเวียกอยู่วงการบันเทิงมันจะเป็นการถ่ายแบบนางแบบอย่างต่างๆ มันจะมีสิ่งใหม่ๆมาตลอด รู้สึกว่าในการแข่งขันครั้งนี้มีสีสันขึ้นหลาย
แต่เวลาที่ถ่ายทำอยู่นั้นมีหลากหลายเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้น ที่บ่เป็นไปตามแองเจอร์และผู้เข้าแข่งขันอยากให้เป็นไปเลย
เอ้ยบอกว่าพร้อมเหรอเริ่มยิ้มพร้อมหนึ่งสองสามโอ้ยรับตาตุ๊กตา
เอาแต่แต่ตัวนี้ให้นั้นเราหลับตา
เออตัวนี้งามเลยนี่งามแต่ว่ารับตา
เอ้ยบอกว่าพร้อมเหรอคือมีห้ามรับตาเด็ดขาด สีต่ำโพดบวะโอ้รับตาเต็มเต็มผู้สาดสีสร้างน้องบ่วะสาดแหงสาดแหงใช่ปะสามชั่วเออได้ได้
ไอ้ตัวมักที่ว่าเราเราเปลี่ยนลุคของเราขนาดปกติเราจะหนาดุเห็นบ่อันนี้มันจะออกแบบ
หวานขึ้น
มันเป็นกฎเด้อทีมนี้ห้ามแพ้
ระวังเข้าตานะ
ระวังข่าวตาได้ข่าวตาวะหัน
เข้าตาหัน
บ่ได้เลย
เช็ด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 ตาก่อน
พอฮอตต้องสอนปุ๊บ เต็มตาเลยบ่เข้าใจว่าทีมงานบ่ฟังเลดี้บอกเลยว่าบอกว่าสาดหน้ามาสาดฮอตตะเคิงโต
เช็ดตาก่อนอย่าอย่าเข้าไปก่อน
หรือว่าอยู่ที่กำกับบ่
ตอนถ่ายสอนโพสต์ได้ดีหลายอารมณ์ตอนนั้นมาแล้วแต่ว่าสีมันเข้าตามันเลยเฮ็ดให้โพสต์ตัวนั้นใช้บ่ได้ก็เลยต้องได้ถ่ายใหม่
สีหน้าเอาดีๆเด้อบัดนี้บ่ต้องเอาหน้าน้องแบบขนาดนั้นบ่เอา มั่นใจบ่ท่านี้บ่เปลี่ยนแม่นบ่ท่านี้โอเคเนาะพยายามเอาพลังของน้องมาแต่พลังน้องขาดอีหลีเข้าใจเลยว่าสีเต็มตาสีให้มืนตาคือแบบต้องแข็งแรงต้องสตรองตลอดเวลาบ่มีไผเฮ็ดได้ดอก
อืม
มาเบิ่งดู
ตกใจ
อีกแล้ววะอีกแล้ววะ
เด้
คือแบบโพสท่าแบบมันธรรมดาโพด
และครั้งที่สองอารมณ์มันเบิดละ มันถ่ายทอดอย่างมาบ่ได้ละ
โซกบ่เข้าข้างทีมเขาเลย
ก็คือว่าแหละคนมันเฮ็ดบ่ได้ดีฮะนะ
ทีมเลดี้ต้องแพ้ แพ้อีหลีได้หั่น
พร้อม เริ่มโพสต์ท่าที่มั่นใจสาม
สวยงามดีได้สำหรับข่อยเนาะ
อาจจะต้องมาเปรียบเทียบกับคนอื่น
บิดแอลอีกไปบอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ามื้อนี้เขาจะเมื่อยกันบ่ กับโพสท่าก็จะความพยายามมีอยู่
เซอร์ไพรส์ สวยค่ะ
ดีนะทีม Angel Bell ดีนะบ่มียังต้องได้ติหานะมือนี้หานะ perfect ทุกอย่าง
แต่แม้นว่าการสาดสีจะเป็นภารกิจที่ยากและลำบากต่อผู้เข้าแข่งขันก็ตาม แต่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็ต้องตื่นเต้นและก็งงกับภารกิจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผู้เข้าแข่งขันจะต้องเดินแบบในธีม High Fashion นั่นก็คือสิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องค้นหาและถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด
ก็กังวลอยู่แต่ก็เชื่อใจในตัวเองว่าตัวเองก็สิเฮ็ดออกมาได้ดี
ย่างเออกะกะย่างได้คันว่าเรื่องย่างเรื่องย่างแฟชั่นเรื่องย่างแบบ
คือว่าหั่นแหละเนาะฮู้ๆกันเนาะทีม Angel Bell บ่มีอย่างที่เฮาเฮ็ดบ่ได้และเฮาต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด
อีหยังสิเกิดก็เกิดได้ เพราะว่าอันนี้มันคือเกมมันคือการแข่งขัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเดินแบบ The WOW ลาวซีซั่นหนึ่ง
เป้ย่างออกมาค้นทำอิฐเฮ็ดออกมาได้ดีหลาย เข้าถึงอารมณ์คนเบิงและที่เบิงเองและนี่หลักยิ้ม
ถึงว่ารูปร่างเฮาและการนุ่งเครื่องของเฮาจะบ่สู้หมู่แต่ว่าการเดินแบบเฮาก็สามารถสู้คนอื่น หรือว่าสามารถเดินได้ดีกว่าคนอื่นคือกัน
เบิดมือนี่เลยก็คือกังวลเลยอ่ะ
ตอนย่างออกมาหะนะ มั่นใจตัวเอง inner นี่ออกมาเลย แม่เข้าสิง ความรู้สึกตอนนั้นก็ตื่นเต้นแทนน้องเพราะว่าน้องก็แบบตกใจแหงอะนะว่าแบบบ่คิดว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่จุดจุดนี้ และน้องก็รู้สึกว่าน้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง
สำหรับการย่างของน้องๆทั้ง สาม คนก็รู้สึกว่าพอใจในระดับหนึ่งเนาะ
อาจจะเป็นทีมเบลทีมเลดี้ได้ออกอีกสินะนุถาอาจจะไม่ใช่ดอก